พาอีแม่ไปหากินข้าวครับ ไปกันครับ ไป งานหยังเนี่ย
งานศพนี่ล่ะ แม่นสิได้งานศพ
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ครับ ไป เดี๋ยวไปไฮ่ครับ ไฮ่หยังก่อนนะ
ไร่แทนคุณ
ฮะ
ไร่แทน ไร่แทนคุณ
ไร่แทนคุณครับ
เรามาฮอดที่
ไปกัน
นายประยุทธ์ แต่เราเป็นนายก
พาคุณนายบุญล้อมมาทัศนศึกษา ปวดขา ปวดขาว่าซั่นนี่ มา มา
โอ้ย กินปลาเลี้ยงที่เขาเนี่ย
ผู้ใดอยู่นี่ พาอีแม่มาทัศนศึกษาครับ
บักม่วง
หากินข้าวนอกบ้าน
มีบักม่วง มีหน่อไม้ มีบักม่วง มีบักไฟ
มีเบิดแหล้ว หมากไฟ หมากทัน หมากเทิน ปลาเปือ <laughs> อีแม่เป็นนักสำรวจครับตอนนี้ โอ้ โอ้ ยังก็แม่ ดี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 
ต้องไปพุ้น ย่างพุ้น ฮอดพุ้น
<laughs> สิย่างบ่
เออ
อ๋อ ย่างได้บ่
ย่างไปเบิ่งสวนเขาเจ้า ย่างได้ ลูกก็เฮ็ดแทน
ชุบแป้งทอดครับ มาครับมา พาอีแม่มาทัศนศึกษาครับ หากินข้าวนอกบ้านจักหน่อย คิดฮอดตอนเป็นเด็กน้อยได้บ่แม่ ฮะ
โอ้บกไฟขึ้นเป็นไว้ดอก
อีแม่
น้ำมันลงคักไหมคะ จะว่าเห็นฉันนั่น
โอ้ต้อง
จ้ะน้ำมันลงค่ะปลาหลายที่ค่ะ
เอ้
ปลาจระเม็ดปลาเทโพ ช่วงน้ำท่วมก็ เวลามันท่วมไป
มันบ่ออกไป
ออกไปเบิด
บ่เป็นนะ
เปิดขายอาหารครับ ได้3 มื้อแล้ว ได้อยู่200 บาทครับ กินเบียร์เบิด1,000 <laughs> มาครับมา
มีคนมีอยู่ โอ้ยแดดแดดแดดร้อนหลาย
ผู้เดียวเฮ็ดใจงานตัวบักนาวต้น นี่หวานไข่
แต่ยังไม่จัดจาน
กุ้งชุบแป้งทอดครับ อีแม่เราว่าเราอยากกินกุ้งครับ <laughs> ตีนไก่
ไปแล้ว
เดี๋ยวมากินข้าวกับอีแม่ครับ พาอีแม่มาทัศนศึกษาครับ
ศึกษาดูงาน แล้วอยากออกมาเบิ่งกันนั่นน่ะนี่อยู่แต่บ้านหลายเนาะย่า
เดี๋ยวมากินข้าวนำกันครับผม
บ้านหลาย
อยู่แต่บ้านคิด นอนกับนั่ง
เออ
นอนกับนั่ง
มาเห็นหันเห็นนี่ก็พอได้นี่อยู่เด้
เออ
มันนั่นก็ดีแนวนึงเนาะค่ะเนาะ
เออ
อะไรบอกได้แต่ไปตกอาจจะแบบ
เออ
นี่ค่ะ
บ่ล่ะบ่ค่อยได้นั่นดอกแม่อาบน้ำเตรียมไว้ซื่อ
อันนี้ข้น
อะไรนี่
น้ำข้น น้ำใส โอ้บ่แม่นอันนี้ใส่นมอันนี้บ่ใส่นม ต้มยำ
ตอนนี้น้องปูเอายามาให้แม่กินครับตอนนี้
อย่า
อีกเก้าอี้
ยาบำรุง
ยำลุง
เพราะว่าเห็นบ่นว่า เบียร์อิหยังก็บ่แซ่บเบียร์สิงห์ยังแซ่บว่าซั่นเด้โอ้ย กินกันเลือกกินเนาะอีแม่นี่
เราจะตักเขาแล้วดีกว่าค่อยเอากินกัน
ลมแห้ง
เดี๋ยวให้อีแม่กินข้าวรอทอดปลา
ใช่เด้
รอทอดปลาให้อีแม่อีก
แม่กินแล้ว
อ่ะกินยาแล้วตอนนี้ <laughs> กินยาแล้ว โอ้อยากอายกินบ่แม่
ว่าต้องอยากอายแล้วค่ะ กินเป็นหมู่แล้วค่ะ
เออ
อยากไกลยังเนาะ
เออเอาเลื่อนรถพอดี
เราแข็งแรงก็นี่พุ่นแล้วยาย
กินเป็นหมู่แล้ว
เออ
พูดราคาจนบ่บวมยัง
เอาค่ะคุณยาย ขาต้มติโอ้ขาปลา
แขวแล้วก็ดี ผักปลาทอด
ปลาทอดอยู่ อุทอด
ให้แม่กิน
แล้วได้จักปีเขาแหลง
กินข้าว
79เนี่ย
บ่ได้79ปี
เออคาบอยู่บ้านบ่นี่ บ่ครับ อ๋ออยู่ไสล่ะ
เออ
อายว่าคือกล้าเฮ็ดอะนะ
ตั้งได้บ่
ป้าดบัดที่นี่ตอนเที่ยงสิกินหยังได้คุณยายบัดนี้
อือจังว่านั่นล่ะอย่าฟ้าวเว้าตอนเที่ยงกินอันนี้เห็นก็ก่อนเถาะ
ตอนบ่าย
ไอ้อูเฮ็ดหยังล่ะ
เฮ็ดทอดไข่
โอ้ทอดไข่หมูสับเออ เต้านี่ก็มังซั่นน่ะเล่า
กิน
ข้อยบ่กินเลย
โอ้กินยาดีเว้ยแม่นี่
กินเลย ยำ มาม่า
เออ
พาคุณยายมาเปิดหูเปิดตาเรื่อยๆ
เออ
ขี่รถเล่น
เออ
มามาครับ
ทำไปได้
เรื่องกุ้งวางสิล่ะ แม่ไปเที่ยวลาวบ่แม่ไปเขมรบ่โอ๊ยบ่บ่บ่แม่ แม
อืม่ ข้าวเอาเราก็บ่มีเมนูเราก็มีแต่ไข่ผัดให้โลดมีแต่ไข่ก็ได้อูเลยผัด กินบ่ยั้งบ่ข้าวบ่ยั้งเม็ดเดียวก็บ่ยั้งในจานอันซุมอนามัยมาเมื่อวานเนี่ย
ไผ กินข้าวหวาน
เออ
อืม
มันหิวข้าวอะไรบ่มันเว้าแล้วว่าผัดทอดอันผัดข้าวผัดใส่ไข่
อืม
อืม
มาครับกินข้าวนำกันครับผม
ใครเนี่ยเราบอกค่ะกินเขาไปกินเอาบ่ กินเราไป
กินข้าวกับกินยาครับนี่
ก็ แล้วมาแล้วต้ม
อีแม่เราอยากกินยา
เอาหมูเบิดไหม อืมแต่ใช่มันนอกเบียร์นอกแกง
นี่ไอ้มาติได้ไปแอนมาบ่เนาะ
อืมเราล่ะมันบ่เมาดอก
เอ้ากูว่าเขาเจ้าจัดอะ
นอนครับตอนนี้ กินยาแล้วนอน ถ้าอีแม่เรากินข้าวครับ <laughs> นอนถ้าอีแม่เรากินข้าวกับเบียร์
เขาก็เบียร์เขาก็เบียร์
คันได้กินเบียร์แล้วเซาบ่เป็นครับ
อืมแล้วกินโลดยามกินได้กินเลยยายกินหลายๆ